ที่พระพุทธเจ้าท่านว่ามาตารังปิตรังหันตวานี่ฆ่าบิดามารดาเลย เพราะอะไรที่เป็นเหตุให้เกิดตัวกูของกูนั่นน่ะคือบิดามารดา มันให้ฆ่ามันเสีย ก็คืออวิชชาตัณหา แล้วแต่จะเรียกเอาตอนไหน ถ้าเรียกเอาตอนสุดทีแรกทีเดียวก็คืออวิชชา ให้เกิดตัณหาก็เป็นบิดามารดาให้เกิด อุปาทานคือตัวกู นี่ฆ่าพ่อแม่ของมันเสียคือฆ่าอวิชชาตัณหาเสีย อุปาทานก็เกิดไม่ได้ มันก็มีผลเป็นว่า ไม่มี ตัวกูเหมือนกัน มันก็เท่ากับฆ่าตัวกูเหมือนกัน เพราะไปฆ่าพ่อฆ่าแม่เสียมันก็เกิดออกมาไม่ได้ ถ้าพ่อแม่มันอยู่ มันก็เกิดตัวกูของกูออกมาไม่รู้วันละกี่ครั้งหรือกี่สิบครั้ง เป็นตัวกูทีหนึ่งก็เป็นชาติชาติหนึ่งเป็นทุกทุกที ถ้าฆ่าอวิชชาตัณหาซึ่งเป็นบิดามารดาของตัวกูเสียตัวกูเกิดไม่ได้ มันก็สบายไปทั้งวันทั้งคืน ได้รู้จักได้ชิมรสของพระนิพพาน เสียก่อนร่างกายแตกดับ นี่เขาจึงพูดว่านิพพานคือตายเสียก่อนตาย เอาแล้วเรายอมให้เป็นว่าไอ้ไอ้ตายเนี่ยมีสองชนิดคือตายจริงกับไม่ตายจริง ตายแล้วเกิดอีกกับตายแล้วไม่เกิดอีก แต่ถึงแม้ว่ามันจะตายอย่างเกิดอีกเถอะมันก็เป็นนิพพานชนิดหนึ่ง คือเป็นนิพพานชั่วคราว เราพยายามทำปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่งให้ตัวกูของกูเนี่ยมัน หมดความรู้สึกหมดหมดหมดความยึดมั่นถือมั่นว่าตัวกูเสียสักพักหนึ่งนั่นก็เป็นนิพพานพักหนึ่ง แต่เป็นนิพพานชิมลองนิพพานชั่วคราว เป็นทิฏฐธรรมนิพพานบ้างเป็นตทังคนิพพานบ้างมีชื่อเรียกหลายชื่อ มีในบาลีเลย นั้นถ้าตายก่อนตายได้ชั่วคราวมันก็ได้ชิมพระนิพพานชั่วคราว ถ้าตายก่อนตายได้เด็ดขาดลงไปมันก็ได้นิพพานจริงแถวถาวรเด็ดขาดลงไปเหมือนกัน ถ้าเรามีชีวิตมีลมหายใจอยู่โดยไม่มีความยึดมั่นเป็นตัวกูนี่ก็เรียกว่า ตายก่อนตาย ตายเสร็จแล้วก่อนตาย ตายได้ก่อนตาย แต่ถ้ามันไม่จริงเดี๋ยวมันกลับมาเกิดอีกเอามันก็เป็นการเกิดอีก ก็ยังไม่ใช่นิพพานถาวร แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดี นั่นอย่าไปดูถูกมันอย่าไปมองข้ามมัน ว่าจิตใจของเราเวลาที่ไม่เป็นตัวกูของกูนั้นสบายที่สุด เนี่ยช่วยกันจำไว้ดีๆทุกคนว่าไม่มีเวลาไหนที่เราจะสบายที่สุด เหมือนกับเวลาที่จิตมันไม่มีตัวกูของกู พอจิตมีตัวกูของกู มันก็ต้องโลภบ้างโกรธบ้างหลงบ้างวิตกกังวลบ้างขี้ขลาดบ้างอะไรบ้าง หลายอย่างหลายชนิด พอจิตมันมีตัวกูมันเป็นอย่างนี้ หาความสุขไม่ได้ นี่เวลาไหนจิตมันว่างจากตัวกูคือตัวกูมันไปตายที่ไหนก็ตามใจมัน เวลานั้นจะสบายที่สุด ความโลภไม่รบกวนความกำหนัดไม่รบกวนโทสะไม่รบกวนความโกรธไม่รบกวนโมหะไม่รบกวน ความกลัวไม่รบกวน ความวิตกกังวลใดๆก็ไม่ได้รบกวน มันเลยสบายที่สุด นั่นที่บอกให้สังเกตดูดีๆว่าคนต่างจังหวัดเข้ามาในนี้มันสบายบอกไม่ถูก ก็เพราะว่าไอ้ต้นไม้ต้นไม้ภูเขาก้อนหินเนี่ยมันช่วยดึงจิตใจไปเสียจากตัวกูของกู ตัวกูของกูมันไม่มีโอกาสเกิด หรือมันตายไป หรือมันจะสลบสักขณะหนึ่งก็ก็ตามใจมันก็สบายที่สุดรู้สึกสบายที่สุด ให้สังเกตเรื่อง เกิดตัวกูกับไม่เกิดตัวกูนี่ เราจะเห็นได้ว่า อาจจะได้รับรสของนิพพานได้ ก่อนตายก่อนเข้าโลง ทั้งอย่างที่เป็นถาวร และเป็นอย่างชั่วคราว ถ้าบรรลุพระอรหันต์ มันก็หมดอย่างถาวร ตายซะก่อนตายอย่างถาวร ก็เลยรู้รสพระนิพพานจนตลอดกว่าร่างกายจะแตกดับมันจะเข้าโลง นั่นเราอย่าไปพูดว่านิพพานนี่จะถึงได้ต่อเมื่อตายแล้ว ชนิดเข้าโลง นิพพานนี่ถึงได้แต่เมื่อตัวกูของกูตาย ตายที่ไหนเมื่อไรเท่าไรก็ตามใจ นิพพานถึงได้แต่เมื่อตัวกูของกูมันตายลงไป ส่วนร่างกายนั้นไม่เป็นปัญหา มันแล้วแต่เรื่องของร่างกาย เมื่อมันยังอยู่มันก็รู้รสของพระนิพพานเสวยสุขจากพระนิพพาน เมื่อถึงคราวที่มันจะแตกดับไปตามธรรมดาของมันมันก็แตกดับไป ส่วนความหมดตัวกูของกูนั้นมันก็ยังอยู่ เป็นของ ประหลาดในชนิดหนึ่ง คือว่าธรรมชาติแท้ๆมันไม่มีตัวกูของกู ธรรมชาติอันบริสุทธิ์แท้ๆมันไม่มีตัวกูของกูไม่มีความรู้สึกเป็นตัวกูของกู ความรู้สึกเป็นตัวกูของกูนี่มันเพิ่งโง่ เมื่อคนเกิดมาแล้ว มีการอบรมมาผิดๆหรือปล่อยไปตาม ภาษาธรรมดาไม่มี การศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้ามันก็ค่อยๆเกิดตัวกูมากขึ้นมากขึ้น มันคนจึงมีตัวกูของกูมากกว่าสัตว์ คนเป็นทุกข์มากกว่าสัตว์